คือเป็นวิจฉาชีพที่มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด3ครั้งด้วยการเป็นจำนวนเงินสล้านบาทเหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการฟอ,อ,อกเงินเหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอ,อกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆก็ว่าเปิดบัญชีมาอะไรประมาณนั้นแหะคะ่ะก็ช่วงเวลาตีสีมน้องก็ไปทางสอนอแล้วก็ได้ลงบันทึกประจําวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือ เหมือนน้องเองก็ไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่ท,ที่กลัวด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมีฉาชีพในสายเนี่ยน่าจะมีการพูดกันข,ข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่าเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดี จริงๆเลยก็คือได้ทราบตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเหมือนตอนที่จริงๆในตารางก็คือน้องมีไลฟ์กับทีมหยดฝนกลิ่นสนิทมานะคะแล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอยู่ไหนหนะหรืออะไรเงี้ยซึ่งก็มี AR ที่ได้ทราบแล้วก็คือพี่เต๋ากับพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะว่าตอนนี้น้องแบบว่าเหมือนติดภารกิจอยู่กับทางสอนอ,อะไรเงี้ยซึ่งเราก็อ้า มีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้เหมือนกับว่าจะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคกันก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่าสรุปเรื่องที่เกิดขึ้นพอเราไลฟ์เป็นเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงแต่ก็ยังเอ๊ะก็ยังยังเงียบไปก็ยังไม่มีใคร ติดต่อได้ใช่ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยากอยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็มีได้ถามกับน้องน้องหน่วยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบเออมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะเพราะว่ากลัวว่าแบบ ไม่มีตรงที่น้องอยู่กลัวว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเขาเองเขาก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการ,ตร์ตกน้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่อะไรอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะจนะใกล้ๆจะเช้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลาเท่าที่ทราบคือที่พี่แวนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงเวลาตีสี่นน้องก็ไปทางสอนอแล้วก็ได้ลงบันทึกประจําวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือ เหมือนน้องเองก็ไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยโตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่ที่ที่กลัวด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมิชชาชีพในสายเนี่ยน่าจะมีการพูดกันข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่าเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการออประทะกับอะไรเพียงแต่ว่ามิชชาชีพให้วิดีโอคอล เพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่นหรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องน้องก็จะบอกว่าเป็นตำรวจเอ่อไฟเบอร์ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่าว่าเอ่อคุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทําอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นวิชาชีพที่มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด3ครั้งด้วยการเป็นจำนวนเงิน4ล้านบาทใช่ค่ะแสดงว่าตอนนี้เราแคคุยกับ ก็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเล่งเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบเกือบๆเท่าๆกันก็ยังไม่ถึงตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าเหมือนนุ่มจะได้กลับค่ะนุ่จะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบๆตีห้าหมาวาว่าระหว่างนี่คือไปเราก็รอว่า น้องเขาจะ,ะไงไงเป็นหมวครับว่าเรา่คือรเราทําอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าว่า,ว,าว่าอยู่ตรงไหนส่วนตัวเหมือนน้องอะ่ะจะตอบตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจต,ตอนไลน์เราก็เลยแต่ว่าจะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นระยะเป็นระยะว่าน้องเอ่ออยู่ตรงเอ่อทำอะไรอยู่อยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส่ บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือน,บ,บ,น,นบอก้า,า,เาเริ่มมีจากชีพเ,เริ่มมาจากไหนกันว่หลายคนมงว่าตั้งสี่ล้านบาทคือเริ่มมาจากวิธีไหนเหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการฟอกเงินใดๆประมาณนั้นเหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆก็ว่าเปิดบัญชีม้าอะไรประมาณนั้นแหละคะ่ะใช่ส่วนตัวน้องหนูก็ อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส่วนส่วน,วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจราจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี AR ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่อะคะ่ะแสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยตั้งแต่พูดน้องแล้วลเพื่คได้ข่าวร้ใหม่ี่้ใช่ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานาว่าเรื่องนี้หรือเปล่า เรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะเพราะว่าไม่มีใครรู้่ชัดเลยว่าว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดทั้งคืนกับกับทางพี่แวนกับทาง AR อะไรเงี้ยว่าหรืว่าเดาไปนู่นเดาไปนี่เดาไปนัน่นเอ้ยมันจะใช่นี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดี<ม>ใช่ค่ะปลอดภัยดีไม่มีอะไรเ<ม>ท่าที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะช่วงนี้น่าจะม,มีเรื่องให้ให้ให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสับภารกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแหละค่ะ mm hmm. คิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรอย่นี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาร์ลอตเองอาจจะมาะถแถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้ถึงรายละเอีย hmm. ดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบ ไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยไม่ไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ฟารสึกเหมวาขนาดเป็นคนมีชื่อเสียงก็ยังโดนหนูเคยหนูเค,เคยโดนโทรมาเป็นตำรวจเลยคะ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเออใช่คุณอิงฟ้าไหมคะอคบอกว่าเรามีเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยกับคดีชอ่โอโปงฟอกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเนี่ยก็เลยแวบ็บแรกเลยก็คือต้อง ตั้งสติก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยถามเพราะว่าชื่ออะไรทําหน้าที่อะไรอยู่ที่สนอไหนก็ถามประมาณ3รอบจนเขาก็เริ่มหุดกิดแล้วแต่ว่า3รอบนี่ือตอบไม่ตรงกันก็เลยตัดสินใจตอนแรกว่าจะตัดสายแต่ว่าเคยมีประสบการณ์กับการที่พอตัดแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์เบอร์ใหม่โทรมาเรื่อยๆโทรมาเรื่อยๆซึ่งก็เลยให้พี่สันคุยว่าให้พี่สันพี่ันคุยพี่สันก็บอก ว่า้คุณพี่ Walker, been, h, อะไรเง oh. ี้ยก็ตามภาษาเขาอะไรเงี้ยอ่าบอกว่าอุ้ยเสียงคุณพี่หลอโเนอะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบแอบหัวเราะแล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยเอ้าทำไมหัวเล้อหนูไม่โอเคนะพี่หัวราะทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคำหยาบแล้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นก็ไม่โทรมาอีกเลยใช่แสดงว่าพี่้าก็คิด่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังคนธรรมดาทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมดหนูว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆบางคนตื่นตระหนกหรือบางทีถ้าเราเอ่อ ไม่ต้องมันต้องใจเย็นๆจ,ๆจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนว่าจริงๆหลักการทํางานของตํารวจเนี่ยเวลาที่เขาท่านหากว่าเรากระทาความผิดจริงๆแล้วเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆเนี่ยอย่างมากคือโทรเพื่อที่จะมาเรียกเราไปสอบถามที่สถานีจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรเงี้ยผ่านทางออนไลน์แน่นอนอยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจจริงๆก็สามารถที่จะสอบถามเขาก็ได้ว่าโทรมาจากสถานีไหนแล้วเราค่อยเช็กกับสถานีนั้นๆว่า เรามีเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันปราบปรามไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันแล้วแล้วมันตามตัวยากมากๆเลยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆด้วยในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังการเหมือนเมื่อไม่นานนี้ประมาณ3มชั่วโมงที่แล้วเพิ่งมีเพื่อนที่โพสต์ว่าเข้าไปกดลิงก์อะไรไม่รู้ที่เหมือนส่งเข้ามาในข้อความไม่รู้ตัวกดไปก็โดนดึงเงินไปสองแสงบนบาทใช่<ว>ใช่ใช่ มันมันมันเยอะมากจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนคือด่านแรกก็ต้องระวังจากตัวเราเองก่อนเลยมันทำให้ฟ้าต้องระวังตัวไหมเพราะคนรอบข้างเพื่อนเราน้องที่สนิทก็โดนไปติดๆ,ๆกๆันอย่างเงี้ยหลังๆมาหนูแคบจะไม่รับเบอร์แปลกเลยใช่ <c oughs> <c oughs> หนูจะไม่รับเบอร์แปลกเลยคิดว่าถ้าติดต่องานก็คือให้ผ่านทางเบอร์ของทางทางกองไปเลย,เลยอะไรเงี้ยหลังหลังก็เริ่มที่จะไม่รับเพราะว่าบางทีการพูดคุยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเพอๆอาจจะดึงเสียงเราไป จัดแกล้งหรือไปอะไรอย่างนี้ก็อันตรายตอนนี้อันตรายรอบด้านนะคะเห็นแสดงวาหลายคนนี้ไปเห็นี่จังหวัดกับผู้อาชญากรเพาหลายคนก็จะตีวามไปใ่อหที่ได้ดูเหตุก็ต้องรอดูอาจจะด้วยความที่น้องยังตื่นตระหนกตื่นตระกด้วยใช่เราเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วยอ่ะ